พวกผักยาฆ่าแมลงต่างๆเนี่ยเนาะมันจะสะสมในพืชผักที่เรากินเข้าไปอ่ะแต่ที่นี่เราส่งเสริมในเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์กินพืชผักปลอดสารกินผักพื้นบ้านเนี่ยมันก็ช่วยล
ค่ะ อืม ใช่ไหม
ดสารเคมีตกค้างในร่างกายลงได้
แล้วเราตรวจหาผลเลือดอย่างอื่นด้วยใช่ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ อ๋อเวลาตรวจแล้วเนี่ยเขาก็จะมีเทียบผลได้4อย่าง
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะมันมีอะไรนะ
ปกติ
เขียวคือไม่ปลอดภัย
นะคะ นี่จะมีความหมายค่ะ
เขียวเข้มปื๊ดเนี่ยไม่ปลอดภัย
ค่ะ
เขียวอ่อนก็มีความเสี่ยงส่วนใหญ่สีอะไรคะคุณหมอ
ส่วนใหญ่เราจะอยู่ 2สีนี้ค่ะปกติกับปลอดภัย
ส่วนใหญ่อยู่แถวๆนี้ป่ะคะ อ๋อ โอ้เยี่ยมเลยนะชาวบ้านที่นี่
ค่ะส่วนมากจะอยู่ในระดับนี้
ปลอดภัยกับปกติกันทุกคนเลยถ้าคนกรุงเทพไม่จีว่าจะเป็นสีนี้แน่เลย <laughs> ไม่จีว่าไม่จีว่าจะเป็นโทนสีเนี้ยส่วนใหญ่ที่นี่เขาเหมือนถ้าเกิดว่าสมมติเขาป่วยเป็นโรคก็จะเป็นโรคอะไรกันซะส่วนใหญ่อะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ3กับ4 อย่างวัน ส่วนใหญ่ก็
ไข้หวัดอะไรเงี้ยป่ะปกติ
จะเป็น อันนั้นจะเป็นโรคประจำกันอยู่แล้วเนาะระบบทางเดินหายใจหวัดไอตามฤดูกาล
เป็นโรคที่มันมีความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตอะไร
อ่า
อ่า
มันก็จะออกมาในรูปของพวกมะเร็งพวกไตคือเป็นโรคที่เขาเรียกว่าโรคไม่ติดต่อ
ค่ะ
อ่าที่ช่วงนี้มันจะเริ่มมีมากขึ้นเนาะในเรื่องของความดันเบาหวานซึ่งโรคพวกนี้มันมาจากพฤติกรรมการกิน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะที่นี่เราจะมีตรวจสุขภาพประจำปีให้ด้วยก็เช็คดูน้ำตาลที่วันนี้ที่เห็นเขามารับผลกันค่ะเป็นใบๆนะคะ
อ๋อ ทุกปีปีละครั้งต้องมาชุมนุมกันที่นี่
ค่ะเราจะมีการตรวจสุขภาพประจำปี
ค่ะ
จนครบทั้ง7หมู่บ้านเนี่ย
อ๋อ
ปีละ1ครั้ง1ครั้ง
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแผนของตำบลแม่ทาที่ต้องการเห็นที่นี่มีสุขภาพดี สิ่งแวดล้อมดี การตรวจสุขภาพของคนในชุมชนเนี่ยแหละค่ะ ที่จะเป็นวิธีหนึ่งที่บอกได้ว่า พฤติกรรมการกิน การทำงาน และการใช้ชีวิตของคนที่นี่เป็นอย่างไร ส่งผลต่อร่างกายของพวกเขายังไง แล้วจะต้องแก้ปัญหาหรือส่งเสริมในจุดไหนบ้าง
คุณหมอทำงาน
คุณเมจีชอบกินสลัดหรือเปล่าคะ
จริงๆแล้วสลัดแต่เราก็อย่างที่อยู่กรุงเทพมาจิก็ไม่ค่อยได้เน้นพวกปลอดสารพิษเท่าไหร่อะค่ะ
อ่า ค่ะ
ก็ทานตามอำเภอใจเหมือนกัน สงสัยถ้าตรวจเราได้สีนี้แน่เลยแล้ว
วันนี้จะลองไหมคะลองตรวจไหมคะ
ลองดูดีกว่าค่ะ ขอแซงคิวคุณยายเชิญนั่งก่อนค่ะ มันโดนหนังยางบีบ เดี๋ยวเรามาลุ้นสีกัน
เมื่อผลเลือดออกมา ทีนี้ก็ถึงเวลาที่ทุกคนจะต้องลงมือรักษาสุขภาพ ด้วยการปรับวิธีคิด วิธีกิน การทำงาน และการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ ก็เพราะการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐจริงไหมคะ แล้วผลเลือดของเมจิจะเป็นยังไงบ้างคะเนี่ย
วันนี้จะเอาสีอย่างให้เลือก
นี่คุณนี่เขาเป็นสีเหลืองแล้วส่วนใหญ่ที่นี่จะเป็นสีเหลืองกันหมดเลย ต้องทำไงดี <laughs> ได้ผลแล้วค่ะ มีความเสี่ยงค่ะต้องไปดีท็อกซ์ตัวเองด่วน <laughs> คุณยายบัวคลี่คนไหนคะ บัวคลี่ คนนี้ค่ะเป็นผู้สะอาดทั้งกายและใจค่ะเพราะว่าผลเลือดคุณยายเนี่ยสะอาดปลอดภัยมากเลยเป็นสีเหลืองคุณยายเป็นอย่างนี้มานานหรือยังคะหมายถึงผลเลือดนะคะ เป็นผลเลือดสีเหลืองอย่างนี้มาทุกปีปะ ทุกปีเลยใช่ไหม เยี่ยมมากเลยค่ะเป็นผู้ชนะเลิศ <laughs> แต่ดิฉันเป็นผู้ตกรอบค่ะ
รู้ผลอย่างนี้แล้วเมจิคงรู้แล้วนะคะว่าต้องทำยังไง
โอ้ยสรุปอ่านผลตรวจเลือดอยู่ในระดับความเสี่ยงพี่ว่านะเราทำแบบชาวบ้านดีกว่าเราต้องบริหาร3อ 1 มีอะไรนะอาหาร
เป็นไงบ้างพี่ มีอะไรบ้างพี่ ใช่อาหารแล้วก็สอง
2 อารมณ์
เอา
แล้วก็3ในเรื่องอะไรนะ อะไรออกกำลังกายแต่ว่าเอางี้พี่ว่านะเรามาเริ่มเรื่องอาหารก่อนดีกว่าดีไหมเดี๋ยวเย็นนี้เราไปกินอะไรกันดี
อากาศก็ดีแล้วเนาะใช่
อากาศก็ดีแล้วอารมณ์พี่ดีอยู่แล้วไง
แต่ว่า เริ่มจากอาหารใช่ไหมเสี่ยงเสี่ยงใช่ไหมครับ
ภาวะเสี่ยงเนี้ยพี่ว่า
เสี่ยงเสี่ยงแบบนี้เดี๋ยวแบบ
เอาร้านตรงข้ามเลยมาดีป่ะเนี่ยตรงนี้เลยฮะ
เอาอย่างพี่ยังอันนี้ มันต้องแบบมาผลิตเองพี่
อ่ะยังไงอะ
มันจะต้องปรุงเองทำเองรู้ตั้งแต่วัตถุดิบที่เราคัดมาเอง
โอ้ยได้ไม่มีปัญหาเรื่องเข้าครัวถามดิพร้อมพร้อมอยู่แล้วเรื่องเข้าครัวพี่พร้อมอยู่แล้ว
พร้อมใช่ไหมพี่พร้อมไหมพร้อม โอเคเดี๋ยว
อืม
จะพาไปแล้วกัน
นี่อย่ามามี
เมนูเดี๋ยวเซอร์ไพรส์พี่เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์อะไรอะเรื่องเข้าครัวโอ้ยสบายอยู่แล้วมาเหอะขอให้บอก
โอเคใช่ไหมมาเกษตรแล้วก็ต้องมาที่ป่าพี่เคยไปไหม
ป่าอะไรป่าแบบไหนเดี๋ยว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 ก่อน
โอ้ไม่ต้องถาม
เรื่องเข้าครัวโอเคแต่เข้าป่าเป็นยังไง
ครับ ป่านี่มันโอ้ยอุบไว้ก่อนพี่เดี๋ยวไปเจอดีกว่า
นี่ฉันเป็นราชนิกูลอย่างนี้เธอจะมาพาฉันเข้าป่าอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้อันตรายจะตายไม่เอายุงก็เยอะอะ
เนอะ โอ้ยพี่อย่างนี้ก็สบายพี่ ป่าสมัยนี้มันแบบโอ้ยสบายสบายพี่เดี๋ยวไปเจอ
รับผิดชอบชีวิตฉันด้วยนะ
ก็เนี่ยชีวิตก็คือเสี่ยงใช่ไหมเราต้องการปลอดภัยไหมล่ะพี่
<laughs> ก็ต้องการความปลอดภัยไง
ก็นิดนึงเดี๋ยวลองไปดูว่าใช่ไหม
อ๋อโอเค
ว่าจะยังไงอาหารมาจากไหนมันรู้ตั้งแต่แหล่งกำเนิดเดี๋ยวพี่จะได้ไปเก็บสดๆมาเลย
อืม อ่ะโอเคไหนๆก็มาแล้ว
ก็จะได้รู้แบบบางทีมาร้านใช่ไหมเอามาจากไหนก็ไม่รู้ใช่ไหมหยิบจับมาแต่เนี่ยของจริงพี่เดี๋ยวไปเจอกัน
<laughs> เออ อ่ะเธอต้องดูแลฉันด้วยนะ
โอเค
โอ้ยอันกว่าจะถึงไหนถึงไหนแล้วเนี่ยอย่าเดินเข้าไปลึกมากมืดแล้ว
มันต้องมาบุกเบิกหน่อยพี่ก็จะกินดินเนอร์ใช่ไหม
ฮะ โอ้ยยุง
ไอ้ดินเนอร์เนี่ยมันก็ต้องมาจากดินไม่เป็นไรครับบริจาคเลือดได้บ้างก็ให้ยุงบ้างเนอะ
อ่า อืมนี่เรามาเป็นอาหารให้ยุงมากกว่านี่ยุงเต็มไปหมดเลยอ่ะ
<laughs> ไม่พี่ นี่แหละดินเนอร์ก็มาจากดินพี่
อ่ะ อ่า
เห็นไหม โอ้
เอ้ยแต่กว้างพอเดินเข้ามานะแม่จีเห็นแบบถึงแบบมีทุกอย่างเลยมีต้นไผ่มีต้นไม้อะไรเต็มไปหมดเลย
ตอนนี้ ใช่ครับ ใช่
ดูอุดมสมบูรณ์มากนะจริงๆแล้วอะ
ก็ชาวบ้านเขาเรียกที่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตไงพี่ถึงขนาดนามของป่าชุมชนที่เนี่ย
อืม แมว <laughs> อ่ะจริงๆอ่าใช่
เป็นซูเปอร์มาร์เก็ต ใช่ ก็อย่างในเมืองค่ะใช่ไหมพี่ จะกินอะไรก็ต้องเข้าไปซื้อแต่ชาวบ้านไม่ต้องซื้อก็มาหาที่นี่อย่างในดินก็มีเผือกมีมันอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างใบไม้ที่เห็นอยู่เนี่ยบางอันมันก็กินได้
ใช่ อืม อืม อื ม เมื่อกี้เดินมาเห็นมีเห็ดอันหนึ่งกินได้ปะ
ใช่ก็มีพวกผักกูดผักเห็ดบางอย่างก็กินได้แต่บางอย่างก็กินไม่ได้เงี้ยครับก็จะมีเยอะก็คืออยากกินเห็ดกินหน่อไม้อย่างครับไผ่ก็เนี่ยครับหน่อไม้เยอะแยะ
บางอย่างกินแล้วป่ะ เดี๋ยวก่อนประเด็นคือวันนี้พามาหาให้มาพามาหาอะไรมาหาหน่อไม้หรือมาหาเห็ดหรือมาหาอะไรดีกว่า
ก็เอาง่ายๆดินเนอร์ใช่ไหมพี่เอามาจากดินนี่แหละครับหน่อไม้ครับเอามาจากเนี่ยนะครับที่เห็นกันอยู่เนี่ยครับ
ใช่ อ่านขุดนะวันนี้เดี๋ยวพี่ให้กำลังใจนะ
โอเคเดี๋ยวพี่แบกนะเดี๋ยวผมกุด
ดีไหม อ่ะได้ก็ยังดีกว่าขุดนะโอเคป่ะเอามาเลยมา
เดี๋ยว โอเค อ่ะพี่เอาไปเดี๋ยวผมจัดให้
อ่าโอเคป่ะ
ลุยกันพี่
อ่านสู้ๆแล้วพี่หิวแล้วนะ
โอเคพี่
อ่ะ
ดินเนอร์ที่อร่อยที่สุดในมื้อที่
ระวังระวังกระโดดข้ามระวังด้วย อ๋ออาหารหลินปิงนั่นเอง <laughs> ต้นหลินปิง
ที่นี่เขาเรียกว่าเทพธิดาดอยพี่
อะไรอ่ะทำไมอ่ะ
ก็มันแบบมันเป็นอาหารคือช่วงฤดูฝนใช่ไหมมันจะเป็นแบบเขาจะไปขายด้วยนะพี่มันสร้างมูลค่าปีหนึ่งเป็นล้านๆเลยพี่ถ้าเก็บข้อมูล
ใช่ จริงป่ะ
จากไผ่นะพี่
เหรอ
ก็คือเหมือนแบบเปรียบเป็นเทพธิดาที่อยู่บนดอยอะไรเงี้ย
อ้าว
ก็คือเป็นประธานให้เขาเป็นเงินทอง
นอกจากที่นี่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็เรียกว่าเป็นเทพธิดาดอยนะอ่ะไปเก็บหน่อไม้เร็วหิวแล้วเดี๋ยวมืด
ใช่ ตามมาพี่ เดี๋ยวจะมืดใช่ครับ
เดี๋ยวจะมืด
อ้าวสวัสดีครับลุงวัด
อ้าว สวัสดีครับเด็กครับ
มาอย่างกันนี่เนี่ย
อ่ะ โอ้จะไปตรวจป่านะไปตรวจป่ากันเลยมาเจอแล้วจะไปไหนกันเนี่ยมีถุงย่ามถุงอะไรเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
อุ๊ยเดี๋ยวก่อนเขาได้หน่อไม้แล้ว
เออ
อ่านน่ะไม่ได้เรื่องเลยหิวแล้วอ่ะ
ก็ เพิ่งมาไงพี่ก็เดี๋ยวรอเตรียมไว้เลย
เออ
คุณลุงมาทำอะไรคะ
ได้นะ คือพวกผมเขานี่กำลังจะมาตรวจป่าแล้วก็ ตรวจป่าว่าดูสภาพของป่าว่าที่นี่ว่ายังป่ายังคงเดิมอยู่ยังดีอยู่ไหมเพราะเราจะทำสีมากไว้เป็นสีแดงสีแดงตรงนั้นก็มาถ้าประชาชนหรือชาวบ้านนะขโมยไป
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
เราจะได้รู้เลยว่าเรามีกฎกติกาว่าเราห้ามเข้าไปขโมยไม้ในป่า
อืม
และอีกอย่างหนึ่งก็มาถึงน้องนี่คืออยากให้น้อง หาหน่อด้วยถ้าไม่ได้ย่ามมาก็เลยใช้วิถีของชุมชนใช้แบบนี้ละ
<chuckles> ค่ะ อ๋อเดี๋ยวขอดูนะคะ
อ่า วิถีชุมชนจะใช้แบบนี้เอาไปแกง
เสียบอย่างนี้ด้วยนะคะเสียบน่า
เจอกับ
พี่เก็บ
เสียบ
รักมากเลย
ใส่ถุงเลยพี่เก็บเลยเก็บเลย
อ่า
ก็เพราะเราจะ
จริง
<chuckles>
มีถ้าเราลงที่ต่ำที่นี่จะมีพวกไผ่อันนี้เขาเรียกว่าไผ่ลวก
น่ารัก ค่ะ
อร่อย
อืมทานได้เหรอคะ
เรา ได้เราไปยำโอ้โหเทพธิดาดอยที่ไหนก็ยัง
เห็นไหม
อ้าว
อายนะ
เห็นไหมเห็นไหม
เอาเมื่อกี้ที่เธอบอก
เนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่
เทพธิดาดอยคืออันนี้ค่ะแล้วเขาอย่างนี้คุณลุงค่ะแล้วเขาไม่มาแย่งกันเลยเหรอคะเพราะทุกคนเนี่ยเหมือนเข้ามาหาไผ่หมดมันจะมีกรณีแบบไผ่ไม่พอขึ้นโตอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ครับอันนี้คือกิโลละ ไม่ครับเพราะที่นี่มันมีเยอะครับมีเยอะถ้าเข้าไปข้างในลึกๆมันจะมีเยอะ
ค่ะ
คือมันมีช่วงเดียวแต่เรามีกฎกติกาเขาบอกให้เขาว่าชาวบ้านเนี่ย คุณหากินหาให้พอดีหนึ่ง
อย่าเกิน
อย่าให้เกินขอเน้นเรื่องขายในชุมชนเราก่อนแล้วก็หนึ่งสองที่เราห้ามโดยเด็ดขาดคือเรื่องรถปิกอัพ
อืม ค่ะ
เราใช้แรงหาบมันก็
อย่าเอามาขน
แข้งขาไม่ดีแล้ว <chuckles> หาบแป้แล้ว
มันจะได้ประมาณไม่กี่หน่อ
ทำได้แค่ไหนก็เอาไปแค่นั้นพี่
อ๋อ
ไปแค่นั้นคือ
อ๋อ
แรงมี
จะเน้น
คือเรามี
เยอะเท่าไหร่ก็เอาเถอะ
ครับ
วิธีเหมือนกติกาห้ามไว้
คือแต่เราขอกันไว้แต่เราไม่เอากฎหมายเข้ามาจับคือเรา ความเอื้ออาทรหนึ่งเราได้ประโยชน์จากมันก็คือที่เราอยู่นี่คือมีน้ำมันก็ถ้าเราเอามันหมดไปวันไหนวันนั้นแหละความแห้งแล้งจะตามมา
ค่ะ ค่ะ อืม
คือประมาณนี้ทำใจให้เข้าความชุมชน